โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยผมก็มีซองอั่งเปา True Money Wallet จะมาแจกให้กับเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะไป สร้างซองมาแจกเพื่อนๆเนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับไปเล่นกิจกรรมเขย่า เซียมซี ของแอป True Money Wallet ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักเนาะก็สามารถกดเข้าไปเล่นได้ที่ ไอคอนสีแดงๆตรงนี้หน้าแรกของทางแอป True Money Wallet นะครับ ซึ่งกิจกรรมเขย่า เซียมซี อันนี้เนี่ยเขาจัดถึงแค่วันที่ หก กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับ โดยภายในกิจกรรมนี้เนี่ยมีแจกเป็นเงินรางวัลนะครับเข้าบัญชี True Money Wallet แล้วก็มีสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงนะครับ มี True ไอ ดี สามสิบ วันด้วยนะครับ นี่เพียงแค่เราสะสมลูกแก้วหรือว่า ของไหว้ต่างๆเนี่ยให้มันครบตามจำนวนนะครับ เราก็จะสามารถที่จะแลกรางวัลได้แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็แลกไปหลายรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดประวัติการแลกของผมให้ดูเนาะ นี่นะครับจะเป็นประวัติการแลกของผมนะครับ ก็แลกเป็นเงินสดเข้า True Money Wallet แล้วก็มีเป็น True ไอ ดี ด้วยนะครับผมนี่เป็นประมาณนี้เลยเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นกิจกรรมนี้เนี่ยก็อย่าลืมไปเล่นด้วยนะครับ เพียงแค่เข้ามาแล้วก็กดเขย่า เซียมซี เนาะ โดยเราสามารถหาสิทธิ์ในการเขย่า เซียมซี ได้จากการสร้างซองอั่งเปาแล้วก็นำไปแจกคนอื่นนะครับผม โอเค เป็นประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมมาสร้างซองแจกเพื่อนๆเลยดีกว่านะครับ ก็คือผมแจกเหมือนเดิมนะครับ ซองหนึ่งร้อยบาทให้กับเพื่อนๆหนึ่งร้อยคนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมจะ ให้มันแบ่งเท่าๆกันแล้วกันเนาะ โอเค เป็นประมาณนี้ สำหรับลิงก์ซองอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้เนาะที่ใต้คลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่คลิปนี้มีการกดไลค์ถึง แปดสิบ ไลค์นะครับ ก็ถ้า ถึง แปดสิบ ไลค์เมื่อไหร่เนี่ยเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ผมจะได้นำลิงก์ซองมาปักไว้ให้เพื่อนๆที่โพสต์ปักหมุดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับ ได้รับซองอั่งเปา True Money Wallet จากผมไปทุกคนเลยนะครับผม โอเค แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มีแอปหาเงินจะมาฝากอีกแล้วนะครับ อ่า แอปนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า Go Daily นะครับ เป็นแอปอ่านข่าวดูวิดีโอ เก็บสะสมเหรียญไปแลกเป็นเงินสดเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับ สำหรับแอปนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับ เป็นแอปที่สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีใน Android นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับผม ก็หลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย ก็ให้เพื่อนทำการสมัครหรือว่าล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้าตาของแอปแบบนี้เนาะ โดยวิธีการเล่นนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆกดไปหมวดที่สามตรงนี้นะครับ จะเป็นหมวดที่เขาจะโชว์ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเหรียญอยู่กี่เหรียญ แล้วแปลงเป็นเงินไทยบาทเนี่ยได้กี่บาทนะครับ โดย สำหรับของผมเนี่ยผมต้องเก็บให้ได้ สองร้อย บาทนะครับ ถึงจะสามารถถอนเป็นเงินสดเข้า True Money Wallet ได้นะครับ แต่ถ้าคนไหนหรือว่าของเพื่อนคนไหนที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่นะครับ ก็อาจจะมีขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาทประมาณนี้นะครับผม โดยวิธีการหาเหรียญนะก็ง่ายๆเลยนะครับ การหาเหรียญเนี่ยเราจะหาได้จากการมากดเช็คอินรายวันตรงนี้นะครับ นี่การกดเช็คอินเราก็จะได้รับเหรียญทันทีเลยนะครับ ยิ่งเช็คอินติดต่อกันนานเท่าไหร่ก็ยิ่งได้รับเหรียญเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีภารกิจรายวันให้เราทำนะครับ มีอ่านบทความดูวิดีโอ แล้วก็การเชิญเพื่อนนะครับ การอ่านบทความก็คือให้เรากดมาที่หน้าแรกแบบนี้ แล้วก็เลือกบทความที่เราจะอ่านนะครับผม อ่า แบบนี้เนาะ แล้วเราก็เลื่อนดูนะครับ รอจนหลอดมันโหลดเต็มนะครับ แล้วเราก็กดกล่องของขวัญแบบนี้ อืม เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการอ่านบทความเนาะ นี่นะครับ เราก็สามารถมากด get เพื่อรับรางวัลของกิจกรรมรายวันได้นะครับผม โอเค แล้วก็การหาเหรียญอีกอย่างหนึ่งก็คือเลื่อนลงมาตรงข้างล่างเนี่ย มันจะมีงานให้เราทำด้วยนะครับ เราสามารถกดเข้ามาดูได้เนาะ จะเป็นงานเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปมาเล่นนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องดาวน์โหลดแอป แล้วก็ทำตามเงื่อนไขที่เขาระบุไว้นะครับ นี่เราสามารถกดดูได้ว่าเขาให้ทำอะไรเนาะ คือถ้าเราทำตามเงื่อนไขที่เขากำหนดไว้ได้เนี่ย เราก็จะได้รับเหรียญตามที่เขียนไว้แบบนี้เลยนะครับผมนี่สามารถมาทำกันได้เนาะในส่วนของตรงนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจะมีเป็นวงล้อให้เราสามารถเข้ามาหมุนเล่นได้อยู่ที่วันละหนึ่งครั้งนะครับ โดยที่การหมุนวงล้อเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญทันทีเลยนะครับ แบบนี้ หรือถ้าเราอยากจะหมุนเพิ่มเราก็สามารถกดดูวิดีโอเพื่อหมุนวงล้อเพิ่มได้นะครับผม อ่า เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับการหาเหรียญนะครับ แล้วก็การเชิญเพื่อนนะครับ การเชิญเพื่อนก็ได้รับเหรียญเช่นเดียวกันนะสำหรับแอปนี้เนี่ยมีหมวดหมู่ในการเชิญเพื่อนด้วยนะครับ โดยการเชิญเพื่อนเนี่ยเราสามารถที่จะคัดลอกรหัสเชิญตรงนี้นะครับ ไปแนะนำเพื่อนได้เนาะ เวลามีคนมาสมัครต่อนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญไป ซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราสามารถทำได้ทั้งคัดลอกรหัสเชิญนะครับ หรือว่าจะเป็นการส่งลิงก์ไปก็ได้นะครับ นี่ share to link แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเขาก็เขียนไว้ว่าสามารถได้รับเงินรางวัลเนี่ยสูงถึง ห้าพัน บาทเลยนะครับสำหรับกิจกรรมการเชิญเพื่อนเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการเชิญเพื่อน และอันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ในการถอนเงินนะครับ ซึ่งแอปนี้เนี่ยเราสามารถที่จะสั่งถอนได้ สอง ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกเนาะจะเป็นการถอนเงินเข้าบัญชี True Money Wallet โดยตรงเลยนะครับ ซึ่งการถอนเงินเข้า True Money Wallet เนี่ยเราจะไม่โดนหักค่าธรรมเนียมอะไรทั้งสิ้นเลยนะ คือถ้าเราถอน หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาทเนี่ยเราก็จะได้รับแบบเต็มจำนวนเลยนะครับ โดยแอปนี้เนี่ยจากที่ผมถอนมาเนาะการถอนเงินเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ หรือบางทีเนี่ยก็ไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงเงินก็เข้าแล้วนะครับสำหรับการถอนเงินเข้า True Money Wallet เนาะส่วนเอ่อ Mobile Top Up หรือว่าการเติมเงินมือถือ เพื่อนๆก็สามารถมาเลือกได้นะครับ ถ้าใครที่ไม่อยากจะเติมเข้า True Money Wallet ก็สามารถที่จะมาเลือกในหมวดนี้ได้เนาะ โดยเรทราคาเนี่ยก็จะเท่าๆกันนะครับ แล้วก็เครือข่ายที่รองรับเนี่ยก็จะมีหนึ่งหกแปด เอ ไอ เอส แล้วก็ ดี แท็ก นะครับผมอ่าเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับเมนูการถอนเงินของแอปนี้นะครับ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแอปหาเงินที่ผมเอามาฝากในวันนี้นะครับ ยังไงก็ให้เพื่อนๆลองไปโหลดเล่นหรือว่าโหลดติดเครื่องไว้ดูนะครับ เป็นแอปที่สามารถหาเงินแล้วก็ถอนเงินได้จริงๆนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ สามารถหาเงินได้ฟรีเลยเนาะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองดาวน์โหลดนำไปใช้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่มีข้อสงสัยหรือว่าปัญหาตรงไหนเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามผมได้นะครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ผมจะไปไล่ตอบให้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมมีแจกซองด้วยนะครับ ยังไงก็ถ้าคลิปนี้มีการกดไลค์ถึง แปดสิบ ไลค์แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ผมจะได้นำลิงก์ซองมาวางให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม โอเคสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ